ให้อธิบายเรื่องภาษีเนาะก่อนจะไปเริ่มกันเนาะขออนุญาตอธิบายเรื่องภาษีก่อนแล้วกันภาษีเนี่ยนะครับการขายของออนไลน์นะครับการขายของออนไลน์เนี่ยนะครับเวลาเราจะยื่นภาษีเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกคือเดือนมกราคมนะครับจนถึงมิถุนายนนะครับนับยอดขายครึ่งปีอันเนี้ยนะครับเวลาเรายื่นเนี่ยเราเรียกว่าภงดเก้าสิบสี่ซึ่งจะยื่นประมาณช่วงนะครับกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาไม่เกินแปดตุลาคมหรือสิบตุลาคมแล้วแต่ช่วงปีนะครับอันนี้คือครึ่งปีภงดเก้าสิบสี่ส่วน ยอดขายทั้งปีนะครับมกราคมถึงธันวาคมเนี่ยเวลามารวมกันเนี่ยเราเรียกว่าภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับซึ่งเราจะไปยื่นอยู่ประมาณเอ่อมกราคมกุมภามีนาไม่เกินแปดเมษายน นะครับปีหน้าก็คือเอายอดทั้งปีลงไปคราวนี้ กติกาในการยื่นก็คือว่าคุณจะต้องมีนะครับยอดขายยอดขายนะไม่ใช่ยอดที่ Lazada โอนเอาที่ถูกนะเอาที่ถูกก่อนนะครับบางคนไปใช้ยอด Lazada โอนอันนี้เข้าใจได้ที่แบบเอ่ออยากจะขยับอยากจะแบบเอ้ยหลบบ้างอะไรเล็กน้อยๆเนี่ยผมเข้าใจนะครับแต่เอาที่ถูกก่อนที่ถูกคือยอดที่ลูกค้าจ่ายเงินให้กับ Lazada ก่อนหักค่าธรรมเนียมเขายึดยอดนั้นนะครับซึ่งยอดนั้นน่ะถ้า หกหมื่น บาทขึ้นไปต่อปี นะครับขายของออนไลน์นะ ก็จะต้องทำการยื่นภาษีถ้าไม่ถึงไม่ต้องยื่น การยื่น ไม่จำเป็นว่านะครับจะต้องเสียภาษีทุกครั้งเพราะว่าเขากำหนดว่าเมื่อคุณยื่นภาษีเนี่ยนะครับแล้วคุณมีลดหย่อนลดหย่อนคือหมายความว่าคุณมีเลี้ยงดูบุตรบิดาอ่าเลี้ยงดูบิดามารดามีดอกเบี้ยเงินกู้กู้อสังหานะครับมีประกันชีวิตเอามาลดหย่อนนะครับสมมุติยอดขายคุณ สามแสน นะครับคุณเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปลดหย่อนยอดขายที่คุณยื่นไปเขาก็จะหักออกไปเหลือประมาณสักแสนห้าอ่าสมมติเหลือแสนห้าต่อปีคราวนี้ทุกๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจะเริ่มนำมาคำนวณ นึกออกไหมครับหลังหักอะไรหมดแล้วเนี่ยเขาจะเอา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยมาคำนวณเป็นภาษีเพราะฉะนั้นถ้ายอดขายคุณแค่ หกหมื่น บาทอ่ะมันไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้วแต่เขาให้คุณยื่นเพื่อยืนยันตัวตนแล้วข้อดีก็คือการยื่นเนี่ยนะครับคุณจะได้ สามารถเอาเอกสารต่างๆเนี่ยนะครับไปกระทำการต่างๆเช่นไปขอเดินทางต่างประเทศไปเที่ยวขอวีซ่าไปทำการกู้นะครับกู้เงินกับธนาคารก็เอาเอกสารพวกนี้แหละไปยื่นนะครับกรณีที่เราขายเนาะคราวนี้วิธีการยื่นเนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวต้นปีมาคุยกันอีกทีนึงนะครับว่าเราจะยื่นเป็นหัวข้ออะไรโดยปกติเนี่ยของการใช้ของออนไลน์บน Shopee Lazada นะครับจะยื่นเอ่อสี่สิบวงเล็บแปดนะครับสี่สิบวงเล็บแปดอ่ามีเท่านี้เองนะครับซึ่งผมมาเคยสอนไปแล้วในไลฟ์เนี่ยก็จะมีพี่โอก็สอนเหมือนกันนะครับพี่โอ Lazstar ก็สามารถย้อนดูในนะครับตัว อ่าตัวคลิปนะครับหรือตัวไลฟ์ที่สอนไปก็ได้นะครับดูเรื่องของต้นทุนกำไรกันนิดนึงนะครับต้นทุนกำไร บางทีเนี่ยเราโดนหักค่าใช้จ่ายใช่ไหมแล้วเราไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายที่มันโดนเนี่ยมันโดนค่าอะไรบ้างนะครับเราก็สามารถเปิดดูได้นะครับจาก ยอด นะครับที่ทาง Lazada แจ้งมาอันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับเอาตัวอย่างมาให้ดูก็คือ จำนวนตรงนี้นะครับ สี่พันหกร้อยหกสิบจุดหกแปด บาท นี่จำนวนเงินที่ Lazada นะครับ โอนให้กับร้าน คือเป็นยอดขายประจำวีคกันแหละนะครับ คราวนี้มีค่าอะไรบ้าง ก็จะมียอดจากการขาย คุณขายได้ หกพันเจ็ดร้อยแปดจุดศูนย์ห้า บาท อันนี้คือยอดเงินที่ลูกค้าโอนเงินผ่าน Lazada ก่อนที่ Lazada จะเอานะครับ ไปหักค่าธรรมเนียม เห็นไหม หกเจ็ดศูนย์แปดจุดศูนย์ห้า นะครับ อันนี้คือยอดขาย ไอ้ยอดนี้แหละที่ต้องเอาไปคำนวณภาษีนะครับ ค่าธรรมเนียมจาก Lazada มีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมดูค่าธรรมเนียมจาก Lazada ก็จะมีค่าธรรมเนียมการชำระเงินนะครับ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ก็มีตั้งแต่ เจ็ด นะครับ หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก แวต แคมเปญฟรีนะครับ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมการเข้าร่วมแคมเปญนะครับ ส่วนลด Last Coin ที่ร้านค้าออกนะครับ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมในการตลาดก็คือหักคูปองร้านค้านะครับ โปรโมชั่นยิ่งซื้อยิ่งลด ค่าบริการโปรโมทสินค้านะครับ พวกโปรโมท partner อ่าอะไรแบบนี้นะครับ ค่าบริการขนส่ง เห็นไหมครับ ส่วนต่างน้ำหนักตามจริง อ่าเขาก็จะมาคิดหักจากเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ส่วนลดค่าขนส่งจ่ายโดยร้านค้า คือร้านไปออกค่าขนส่งขั้นต่ำให้แล้วร้านเป็นคนจ่าย มันก็จะโดนเบิ้ล ถ้าแบบเนี้ยคุณเลือกแบบออกค่าขนส่งให้ลูกค้าด้วย แล้วเข้าร่วม Premium Package ด้วย คุณก็จะโดน Premium Package อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ระวังนะครับ เงินก็จะเหลือประมาณ สี่พันหกสิบ บาทประมาณนี้อ่านะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ คอร์สเรียนขายของบน Lazada Shopee นะครับ อัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เน้นในเรื่องของการเพิ่มยอดเข้าชมนะครับ สร้างกำไรบน Lazada นะครับ การเลือกสินค้ามาขายนะครับ การไลฟ์ขายของบน Shopee นะครับ แล้วการทำคลิปวิดีโอบน Lazada ให้สามารถช่วยในการเพิ่มยอดขายนะครับ เรียนวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มกราคมนะครับ รับเพียง ยี่สิบ ท่านนะครับ เรียนสด สอง วันนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกเรียนแค่คลาสใดคลาสหนึ่ง Lazada หรือ Shopee เนี่ย แค่เพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลนะครับ มาได้ที่ Line แอท เฟรน Lazada ได้เลยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ